แหนมหมูเด้งแหนมกระดูกอ่อนครับพี่ชิมได้นะชิมฟรีได้พี่ครับ ตัวชิ้นบนจะเป็นตัวหมูเด้งเนื้อแน่นเด้งมีพริกนิดนึงชิ้นข้างล่างจะเป็นกระดูกอ่อนไม่มีพริกเคี้ยว
กิน
ชิมได้พี่ชิมได้ หั่นไหม
เฮ้ยได้อยู่นะพี่วันนี้ได้อยู่นะ พอชื่นใจอยู่ได้อยู่ได้6 โมงวันนี้คนเยอะดูทรงเนี่ยเยอะแน่เลยเนี่ย
กินกับเบียร์แล้ว อ่า
อันนี้ก็อร่อยนะพี่นะลองชิมดูกัน
ชิมเลยเขาบอกว่าชิมได้ไหมหนึ่งเอาไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
นี่ ครับ มีให้ชิมพี่ชิมได้ไหมอัน
โอ้พอดีมีข้าวเหนียวพอดี
จัดไปพี่ของบริษัทไม่ต้องกลัว ชิ้นบนจะเป็นตัวนี้
อืม
กับแก้มนี้สุดยอดเลยพี่
เมื่อกี้เคี้ยวพร้อมกันผมรู้ว่ารสชาติไหนรสชาติไหน
แหนมหมูเด้งแหนมกระดูกอ่อนชิมได้นะครับ
เอาไหมพี่
อันนี้นะ หั่นไหม แหนมหมูเด้งแหนมกระดูกอ่อนชิมได้นะครับ
ผมเหลือกล่อง35เห็นแอมจะมีไข่ปั่นไข่ยังไม่กรอบ
พอแล้วมั้ง
ไม่มีข่าวร้ายจะบอกเลย
เต็มเลย
แล้วก็คืนเงินเราพอดีแล้วไม่ได้เลย พี่แกสบายใจอ่ะไม่จะถูกนะเว้ยพูดจริงนะเว้ย เอา1 บาทไหม
ขอบคุณครับพี่
พูดจริงนะเว้ยเฮ้ยนี่ไง บอกแล้ว
อย่างเดียวกิน
งานคนจีนเหรอ อ๋อทีมงานพี่ใช่ไหมผมนึกว่าทีมงานตลาด ทีมงานตลาดคุณเชียร์แม่งเพื่อนผม
เอาแหนมไม้หนึ่ง
ลองชิมได้นะครับ ตัวชิ้นบนจะเป็นตัวหมูเด้งเนื้อแน่นเด้งมีพริกนิดนึง ชิ้นล่างจะเป็นกระดูก หั่นไหม
หั่นไหม หั่นไหม
<laughs> แหนมหมูเด้งแหนมกระดูกอ่อนชิมได้นะครับ 80ครับ ขอบคุณครับ